ได้
ไอศกรีม
มันบ่บ่ได้เฮ็ดงานเมียแหละ
นั่นแล้วหนีไปเลยบ่แม่นสิ
ครับ
ที่มีเจ้าภาพอ่ะ
อ่า
ได้ให้กินน้อยเดียวแล้วก็หนี
ไปเฮา
ครับสวัสดีครับแอดยิ้มครับสวัสดีนะครับช่วง อ่าเที่ยงเที่ยงนะครับช่วงห้าโมงเที่ยงนะครับของวันที่ สิบสองนะครับสิบสอง ครับสิบสองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับแอดยิ้มก็ออกมาวัดนะครับพร้อมกับอ่าคุณแม่หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่จอยไข่มดแดงแม่คำหมากใหญ่ครับทีมงานบ้านทันดอนเหย้านะครับเนาะที่มาครับอ่า จัดพิธีนะครับแต่งพิธีนะครับผูกสายสิญจน์นะครับโยงสายสิญจน์นะครับเตรียมงานครับสวด อ่า พุทธาภิเษกนะครับเนาะอ่าครับ ครับวัดบ้านมืดครับตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมวันที่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์ครับเวลาเก้านาฬิกานะครับอ่า ครับบวช บวชชีพราหมณ์ครับอ่าบวชชีพราหมณ์บ่ นี่ครับบวชชีพราหมณ์นี่เนาะ ครับ เก้าโมงเช้าเริ่มพิธีบวงสรวงนะครับเสร็จพิธีบวงสรวงเป็นพิธีทางสงฆ์นะครับหลังจากนั้นนะครับ อ่าเป็นพิธีนะครับยกยอดฉัตรอ่าครับขึ้นเจดีย์นะครับหลังจาก อ่าเสร็จยอดยกยอดฉัตรแล้วนะครับจะเป็นพิธีทางศาสนาครับสวด อ่าพุทธาภิเษกนะครับตลอดทั้งคืนนะครับเบิดมือเบิดคืนนะครับทั้งคืนเลยสอดแจ้ง นะครับเวลาตีห้านะครับอ่าตีห้าครับพิธีเปิดเนตรนะครับเปิดเนตร องค์อ่าองค์พระ อริยะเมตเมตไตรด้วยเนาะครับผม
ยาเมตไตร
เอ่อองค์องค์พระอริยะเมตไตรครับผมโดยแม่ครูหอมหวนสาธิโคพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับ วันที่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์อ่าครับวันถัดไปนะครับเวลา เก้าโมงเช้านะครับอ่าเก้าโมงเช้าครับจะมีกองยาวนะครับคณะของอาจารย์มุนตรีวงละครแม่นบ่อาจารย์
ครับ
ครับอ่าเป็นครับเป็นกองยาวครับของอาจารย์มุนตรีนะครับล่ำสมโพธิเจดีย์ครับอ่า สิบเก้ายอดนะครับอืมสิบเก้ายอด และล่ำถวายนาปูเวสสุวรรณนะครับเป็นวันที่อ่าสิบห้านะครับเด้อครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับจะมีกองยาวอ่าของคณะของอาจารย์มุนตรีวงศ์ละคร อ่าพร้อมกับนางล่ำอ่าลูกหลานปูตานะครับเนาะครับล่ำถวายนาปูเวสสุวรรณนะครับแล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับอ่าชมคอนเสิร์ตนะครับลูกทุ่งสามสไตล์นะครับอาอาจารย์สมจิตบัวทองนะครับแม่คู่หอมหวนนะครับเทพรุ่งเรื่องพร้อมกับอาจารย์นักร้องรับเชิญอาจารย์ลุงฟ้ากุราชัยนะครับจนฮอด หาโมงบ่อาจารย์แม่นบ่พ่อ อ่าคอนเสิร์ตฮอดจักโมง
ประมาณสี่โมงห้าโมงแลง
สี่โมงห้าโมงแลงนะครับเบิดมือก็ว่าได้นะครับอ่าหลังจากอ่าวันที่สิบเก้าวันเออนั่นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับชมภาพยนตร์อ่าจาก อ่าภาพยนตร์นะครับจนสอดแจ้งนะครับ วันที่สิบหกนะครับเป็นมือสุดท้ายนะครับอ่ามือฉลองเอ่อฉลองนะครับพระมหาเจดีย์นะครับ อ่าครับวันที่สิบหกนะครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับล่ำถวายที่หอปูชีพขาวปูตานะครับ สิบโมงเช้านะครับ ชมร่ำก่อนประยุกต์อ่าร่ำก่อนประยุกต์สุพัฒน์เสียงทองนะครับพร้อมทีมงานจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับสามทุ่มอ่าครับผมชมการแสดงล่ำเรื่องต่อก่อน อ่าครับหมอรำคณะใหญ่นะครับแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับนำทีมอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับพร้อมกับแม่คู่หอมหวนนะครับเทพบุญเรื่องพร้อมกับอ่าคณะหัวหน้าคณะอ่า ครับแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับผม ครับฉลองพระเจดีย์อ่าสิบเก้ายอดนะครับเนาะครับแต่ว่าวันที่สิบหกเนาะครับอ่าก็ยังขึ้นหอปูคือเก่าแม่นบ่ทางนาคน้อย ขึ้นหอหาปูบ่ ครับมีแต่ไปร่ำถวายซื้อบ่ ครับวันที่สิบหกเนี่ยครับอ่าร่ำถวายที่หอปูชีพขาวอาจจะได้ขึ้นเนาะหรือว่าจังใดเพราะว่าช่วงกลางเว้นทางวัดเฮาก็บ่มีอ่างานมีแต่ยามมื้อแลงนะครับผมอ่าก็รอติดตามอีกเทื่อนึง ครับผมอ่าอันนี้เป็นบอกข่าวเนาะครับบอกข่าวแจ้งข่าวเนาะครับแจ้งข่าวอ่า เอฟ ซี เนาะครับว่าอ่างานวันที่สิบสี่นะครับเริ่มจังใดเฮ็ดจังใดเนาะครับเนาะครับผมเริ่มแบบใดเฮ็ดจังใดช่วงนี้เนาะครับ แม่คำหมากใหญ่เนาะครับแม่คำหมากใหญ่ เอาไว้ไหนที่ยกหรอก ครับ ครับ แม่คำหมากใหญ่เนาะครับแม่คำหมากใหญ่คุณพ่อและคุณแม่หาท่านแม่จอยไข่มดแดงเนาะครับกลับมาผูกเนาะครับหรือว่าทำพิธีอ่าก่อนสวดเนาะครับก่อนสวดครับสายศีลเนาะครับสายศีลเวลามานั่งอ่าฟังพระสวดเนาะครับจะได้สายตัวห้อยๆมานี่ละนะครับเอาครับมาจับมาบ่ายมาคล้องใส่หัวว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเป็นสายศีลเวลาเสร็จพิธีแล้วนะครับเราก็จะได้สายศีลตัวนี้นะครับไปผูกคอต่อแขนนะครับเป็น อ่าถือว่าเป็นของดีนะครับอ่าสวดเบิดขึ้นได้นี่นะครับอ่าเป็นพิธีสวดเบิดขึ้นอ่าช่วงนี้กำลังเตรียมงานนะครับ เงี้ยย่อยเงี้ยยางเรายิ้มก็ได้ฮ้อน ครับคุณคุณพ่อยังบ่เศร้าได้เที่ยงแล้วก็ว่าพักผ่อนได้พุ่นครับเพิ่นสิเอาเงินล้านแตกที่งวดนี้นักน้อยกำลังเตรียมอาหาร อ่าผู้นานักน้อยเบิ่งดูเฮ็ดหยัง
ไปตำบักหุ่ง
อ่าลาบงัวอีเขียวเด้อครับเด้ออ่าลาบงัวเขียวตำบักหุ่งมือนักน้อยโชว์ฝีมือครับผม <laughs> ครับ กับบักทั่วแย่งกันติบักทั่วแย่งกันก็มีเด้ครับบักทั่วแซ่บหลายครับแย่งกันอยู่กันกินนะครับบืดแต่เจ้าของ ผู้นั้นก็ปลูกผู้นี้ก็ปลูกเป็นบักทั่วแซ่บนะครับ <laughs> ครับนี่แต่เจ้าของเนาะอยู่ที่ปู
เจ้าของไปเก็บเขาไล่หนี
ครับ ครับเจ้าของผู้ไปปลูกไปเก็บเขาเจ้าไล่หนีอ่าครับผม <laughs> เออ ครับคุณพ่อกำลังผูกเนาะครับช่วงนี้นะครับอ่าสร้างเสยกำลังครับแต่จัดพิธี หมู่บ้านนี่แม่นพระเนาะครับทั้งวัดบ้านสำเภาครับเพิ่นมาโยงสายสิญจน์เนาะครับอ่าอ้อมพระมหาเจดีย์พุ่นครับเต็มเบิดแล้วนะครับอ่าสาธุสาธุครับวันที่สิบสี่เนาะครับก็อย่ามาลืมมาร่วมงานเลยครับเด้อครับทั้งอ่าวัดป่าบ้านมืดนะครับฉลองพระมหาเจดีย์เป็นบุญใหญ่นะครับช่วงมากมีแต่ฉลองอ่าอื่นๆนะครับแต่นี่เป็นฉลองพระมหาเจดีย์เลยครับสำหรับ เอฟ ซี จะเดินทางมาวันที่สิบสามหรือว่าสิบ สิบสามหรือไปครับเพราะว่าสิบสี่มันก็จะบ่ทันครับสิบสาม สิบสี่นี่นะครับเดินทางมาจะมาร่วมพิธีนะครับหรือว่าเฮียจอยนะครับกระดูกเล็กสีมานะครับจะลืมบักเผาด้วยครับเด้อต้องการซีแซงนะครับเอามาอ่าบักเผาผลไม้สิครับบักเผาผลไม้ว่าแตงหมอกแตงโมได้เบิดแหละครับบักเน้นๆคือบักเผาอ่าซีแซงเลยเนาะพอเนาะครับ
กล้วยเป็นอ้อย
เออเป็นกล้วยเป็นอ้อยได้เบิดนะครับเอามารวมใส่พิธีนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับ
กล้วยเครือ
เอฟ ซี ท่านใดก็ได้นะครับที่มานะครับเอามาสมทบกันอ่าครับผมเป็นผลไม้รากไม้เน้นๆก็คือ อ่าบักเผานะครับบักเผาแซงเลยครับเด้อบักเผาเป็นแซงนะครับเนาะครับผมข้าวกล้วยจังซี่เฮาได้เอามาใส่พิธีเลยนะครับอ่าครับอันนี้เป็นบอกบุญครับเมื่อเช้านี่แม่ครู่ดึงลอตเตอรี่นะครับอยู่หอปูรี่นะครับอ่าสิบหกนะครับดึงสิบหกอ่ากับเจ็ดเก้านะครับเหมาเบิดแผงเลยมื้อเช้านี่ครับ เอฟ ซี กันอ่าแม่ครู่เอ่อแม่ครู่ดึงอยู่นี่เด้ครับมื้อเช้านี่เฮ็ดคลิปสั้นไปอยู่เฮ็ดเลี้ยวไปอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ติดตามเด้อครับเด้อคัน เอฟ ซี มักอ่าก็ไปหยิบไปหาไว้ว่าจะเป็นสร้องพระมหาเจดีย์สิบเก้ายอดจังซี่อ่าสิบเก้ายอดอ่าสิบเก้า สิบหกมันก็เป็นตัวเดียวกันฮะก็หยิบไว้อ่าครับผมอ่าแม่ครู่เพิ่นดึงไว้เมื่อเช้านี่คือสิบเก้า สิบหกเนาะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกครับผมที่ดึงไว้เนาะครับเกี่ยวกับเจ็ดเก้าอ่าครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านอ่าทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมอ่าคือมาบอกบุญแจ้งข่าวแจ้งเวลาอ่าช่องน้องไอ้ขั้นได้หัวก็ตั้งแล้วเนาะครับแอดยิมสิอ่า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 นเหมือนอีกเทื่อนึงที่อาจารย์สมจิตเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้เนาะครับอ่าเพื่ออ่า เอฟ ซี สิได้เวลาอ่ารู้จักเวลาว่ามื้อนั้นมื้อมื้อนี้ครับเฮ็ดอันใดแน่ครับ วันที่วันที่สิบสี่เนาะครับอ่าครับเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเวลาเก้านาฬิกานะครับบวชชีพราหมณ์นะครับเก้าโมงเช้านะครับเริ่มพิธีบวงสรวงอ่าเสร็จพิธีนะครับอ่าบวงสรวงเป็นพิธี อ่าทางสงฆ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นพิธีอ่ายกยอดฉัตรยอดอ่ายอดฉัตรยอดมหาพระมหาเจดีย์นะครับเป็นคือนี่คือสำคัญเลยนะครับอ่า ก็เก้าโมงเช้าเด้อครับเด้อจะเป็นพิธีครับยกยอดฉัตรอ่าครับผมหลังจากนั้นนะครับจะเป็นพิธีทางศาสนายกยอดฉัตรแล้วนะครับอ่าทางศาสนาเพิ่นก็จะทำพิธีต่อไปนะครับสวดอ่าพิธาอ่าพุทธาภิเษกนะครับตลอดคืนนะครับอ่าจนฮอดตีห้านะครับแล้วก็พิธีเปิดเนตรนะครับตีห้านี่เป็นพิธีเปิดเนตรนะครับองค์พระ อริยเมตไตรนะครับโดยนะครับนำอ่าแม่ครู่หอมหวนเทียบบุญเรื่องพร้อมกับ เออหอมหวนสาธิโทพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับเนาะครับผมเป็นสายบุญนักร้องสายบุญอ่าครับที่นำพาลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับสร้างบุญนะครับ แล้วก็วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอ่าจะมีกองยาวครับพร้อมนางรำครับรำสมโภชพระมหาเจดีย์ครับปูรี่และรำถวายก็ว่าได้อ่าครับรำถวายพระมหาเจดีย์สิบเก้ายอดปูรี่นะครับอ่าอยู่นาปูเวสสุวรรณอ่าครับที่เคยรำถวายเป็นประจำครับผมแล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับอ่าสิบเอ็ดนาฬิกามีหมอรำคณะใหญ่นะครับลูกทุ่งสามสไตล์นะครับอ่าลูกทุ่งสามสไตล์ นำทีมอ่าหัวหน้าคณะก็คือแม่คู่หอมหวนเทียบรุ่งเรื่องอาจารย์สมจิตบัวทองนะครับอ่านักร้องรับเชิญนะครับก็คืออาจารย์ลุงฟ้ากุราชัยนะครับอ่าครับผมอาจารย์ลุงฟ้ากุราชัย ครับพร้อมกับนักร้องมากมายบ่ว่าอาจารย์เต้เอกชัยโคศกอ่าผู้รูปหล่อเนาะครับเนาะเจ้าของบทเพลงคนผู้ให้เนาะครับแต่ว่าเจ้าของคนหน้าตาดีอยู่ช่วงนี้ผู้ให้เลยแต่ว่าท่าสีจนหน้าดำหน้าเละ <laughs> นะครับพระเอกเต้เอกชัย <laughs> กำลังเตี้ยเสา <laughs> ครับว่าฝันดีเต้ไปท่าสี
ฝันเอาวัด
ฝันว่ายังไงฝันว่าไงครับหัวหน้า
เอาแต่ว่าก่อนเจ็บศูนย์แล้วก็ยังออกของผู้รีได้ก็เจ็บศูนย์
โอ้ครับวันที่สิบหกเปิ่นฝันไป
วันแล้วเพิ่นว่าท่านได้บอก
โอ้ฝันแล้วข้างในบอก
เพิ่นแต่รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ในแล้ววันที่หนึ่งอ่า
ตัวนักตาฟ้าทั้งบวชไปเก็บเปิด้ค่าสีเพิ่นสองหมื่น
โอ ครับผมไปท่าสี นี่บ่ว่าจะเป็นปูนั่นตา
ครบเลย
ปูเท้ากุเวนแล้วก็มาเก็บสีบท
ท้าวเวสสุวรรณมานี่มา
แล้วก็ศาลา
ออกเจดีย์
ครับมามามา อ่าถ้าเก็บสีองค์พระมหาเจดีย์เนาะครับพระมหาเจดีย์ปูรีครับอ่าเดี๋ยวมือสุดท้ายติดตามอาจารย์ต่อจริงใจต่อเนาะครับว่าอ่าเพิ่นสิฝันบ่ อืมสร้างเสือก็ไปมั่งเอาเด้สามตัวเข่งๆก็ได้อืมครับ ครับคุณคุณแม่กับคุณพ่อกำลัง อ่ามัดอ่าสายสิญจน์เนาะครับตามพิธีละผู้เฒ่าผู้โตผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นอ่าลูกเอาหลานเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่เคยเห็นกันเห็นเฮ็ดจังซี่แล้วก็เบิดรุ่นก็สิ เฮ็ดเป็นอยู่เนาะครับอืม ครับเห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ ครับเอามาต่อเนาะครับเนาะอ่าลำถวายหนาปู่เวสสุวรรณครับกองยาวของทีมของอาจารย์มุ่นตีวงละครเนาะครับพร้อมกับอ่าหน่วยญาติลูกศิษย์ทีมนักเรียนอ่าอาจารย์ก็หางานให้นักเรียนครับอยากนักเรียนว่างๆก็มีเงินมีหยังใช้ครับบ่เดือดร้อนผู้ปกครองนะครับอาอาจารย์เพิ่นว่าสิเซาเฮ็ดแตะโดนแล้วล่ะนักเรียนอ่านักเรียนขอร้องไว้ขอจักปีสองปีเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ว่าอ่าก็เลยเพราะว่าอาจารย์เพิ่นเกษียณแล้วเด้ครับอ่าครับผมส่วนมากก็ไปยาม อาจารย์สมจิตเพิ่นมีงานเนาะครับเพิ่นก็ติดตามอ่าไปดูแลเนาะครับเนาะอ่าครับผม ครับแล้ววันที่สิบเอ็ดเนาะครับอ่าชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งสามสไตล์นะครับอ่าสิบเอ็ดนาฬิกาเด้อครับเด้อฮอดประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลงครับผมอ่าอาจารย์สมจิตบ่อทองเนาะครับอ่าลุงป้ากุราชัยครับแล้วก็วันที่สิบหกเนาะครับอืมยามมื้อแลงเด้อบัดนี้ยามมื้อแลงสิบเก้านาฬิกาภาพยนตร์สอดแจ้งเนาะครับนี่จะเรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆเด้อครับเด้ออ่าคณะไอ จากไอ ไอ้หนังอ่าของฟิล์มทองเนาะครับฟิล์มทองภาพยนตร์ครับผมแล้วก็วันที่สิบหกเนาะครับอ่าพศหกเก้าเนาะครับเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลำถวายที่หอปู่ชีปะขาวอ่าครับเป็นโค้งสุดท้าย เอฟ ซี รอคอยนะครับ อ่าแล้วก็สิบนาฬิกานะครับอ่ามาชมลำก่อนประยุกต์ อยู่ อ่า วัดป่าบ้านมืดอ่าครับผมวัดป่าบ้านมืดนะครับอ่าสุพัฒน์เสียงทองว่าซั่นพร้อมกับทีมงานจนถึงสิบอ่าบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงคือสิบห้านาฬิกา แล้วก็ว่าเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกา ครับเป็นอ่างานสุดท้ายได้บัดนี้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับสามทุ่มนะครับมามวนหนาหานน้ำกันแอดแอดยิ้มแอดแตงโมนาคน้อยปูสาดไปแล้วอ่าครับหมอนำคณะใหญ่นะครับอ่า ครับคณะใหญ่ครับก็คืออ่า
แก่นนคร
แก่นนครนะครับแก่นนครอ่าครับแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับอ่าครับก็มีอ่านำทีมก็คืออาจารย์สมจิตบ่อทองอ่าแม่ครู่หอมหวนก็มาคือเก่านะครับอ่าขึ้นเวทีพร้อมกับหัวหน้าคณะแก่นนครอ่าครับผมอ่าครับหมอดำมวนนะครับเด้อครับวันที่สิบหกเป็นคืนสุดท้ายครับมามวนมาเอาบุญนำกันครับโชคๆยำมันแล้วก็อย่าลืมผู้ใดสิมาเนาะครับอ่ามาบุญนี่แหละมาบุญอ่าฉลองพระมหาเจดีย์ครับอย่าลืมบักพร้าว บักพร้าวบักพร้าวบักพร้าวแซงเด้ ครับบักพร้าวแซงนะครับเป็นแซงเนาะครับเนาะยันเฮียจอยจ่องกวนโมอย่างน้อยๆเท่าดิ่งดิ่งมาแล้วครับกับกับบักโม่แซ่บเอามาฝากกันเด้อเฮียจอยบักโม่ไรเม็ดทั้งนครพนมครับผมอ่าครับผู้ใดมากก็ได้เนาะครับเนาะอ่าผู้ใดมากก็ได้ครับผมอ่าครับบักพร้าวมาร่วมกันอ่าเพิ่นเพราะว่าทั้งนี้บักพร้าวแซงมันหายากเนาะครับบักพร้าวแซ่บนะครับ ครับก็อย่าลืมตัวแม่ครู่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่มื้อเช้านี้เก้าเจ็ดบ่หนึ่งหกหนึ่งเก้าอ่าครับผมอ่าโชคๆมันๆค่ากับเขามื้อนี้มีบ่เอ้าแม่ครู่ขี่รถทะเบียนมาดำ
เก้าเก้าหกสองเก้า
เก้าหกสองเก้าอ่าไปซื้อของมื้อนี้
แต่ว่าแต่ เยี่ยม
หึ
แตงโมเห็นแม่ครูหลุดอยู่เดะ
รุดได้
โอเคว่าซั่น
โอเคว่าซั่นอ่ะรุดโอเคว่าซั่นอ่ะ
ค่ะ ตอนที่หยิบลอตเตอรี่แม่นบ่
อ๋อ
ว่าสิมาหยิบไอ้สิบหก ว่าสิมาหยิบอันโอเคว่าซั่นว่า
ครับ
เอฟ ซี ก็หยิบไว้แน่ค่ะ
อ๋อครับ
กัน
กันอ่ากันไว้เนาะครับโอเคก็ได้เพราะว่าอ่าปู่เฮงว่าสิสร้างพระพุทธรูปรุ่นโอเคอยู่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับเฮาก็พิจารณาเอานี่เป็นแค่แนวทางครับใช้วิจารณญาณในการรับชมแอด ยิ้มก็สิขอจบคลิปตรงเพียงคำนี้นะครับให้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วประดับงามๆเปิดไฟเปิดหยังอ่ามื้อรุ่นสิไทยงามๆให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับขอให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนผู้ใดเดินทางมาก็ขอให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยครับอ่าคอยไปคอยมานะครับซาแต่ชั่วมหาตะเลียวดอกอ่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาครับนำดูแลลูกหลานครับให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยนะครับบางท่านก็มาจากต่างประเทศอ่าบางท่านก็มาจากต่างจังหวัดเนาะเลยจองหอพักแม่ครู่ไว้อ่าหรือว่าอ่าสสถานที่อ่าอ่าท่านหอพักบ่เพียงพอนะครับก็ทักมาทางแอดยิ้มแอดแตงโมหรือว่าแม่ครู่ก็ได้ครับอ่าอ่าเพราะว่าบางท่านเพิ่งเคยมาเพิ่นก็รู้จักเบอร์โทรหอพักแล้วเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับผมมาได้จังไดก็คอยติดต่อทางทีมงานนะครับเด้อโชคโชคมันมันนะครับมันคือเก่าซีงามแต่อยู่อ่าเสียอาจารย์เต้เอกชัยคนนี้บ่
สวยสวย
อ่าต่อจริงใจนะครับเนาะ
หนึ่งหกเก้า
ศูนย์เก้าสี่
เออเสือศูนย์เก้าสี่เนาะครับค่ากับเขาวกับน้ำมื้อนี้คุณเมโนตำบักฮงโอ้อ่าเพิ่นมักหลังหลังอ่าพระคุณเจ้าสันจังซี่ละอืมขังว่าซั่นว่าอืมครับเขาเศร้านะครับอ่าสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆกราบขอสวัสดีครับ
ขอเศร้าได้ขอเศร้า